เสร็จแล้วจ้า แยมองุ่นโฮมเมดของเรานะคะ สวัสดีค่ะ Naanong ลองทำมาอีกแล้วจ้า วันนี้ Naanong นะคะ ไปได้องุ่นป้ายเหลืองมาจ้า นะคะ มันก็ราคาถูกลงมาเยอะเลย Naanong ก็เลยคิดว่า Naanong ทำแยมสับปะรดไว้เนี่ย Naanong ได้กินหมดไปละ เดี๋ยววันนี้นะคะ Naanong ก็จะมาทำแยมองุ่นไว้ทานกันดีกว่านะคะเนาะ เราก็มาดูกันเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะ เตรียมวัตถุดิบอะไรบ้าง มาดูกันจ้า นี่นะคะ อันนี้ Naanong ก็ได้องุ่นมา นี่นะคะ 1 แพ็ค แล้วก็มีเกลือนะคะ มีผงวุ้น ผงวุ้นเนี่ยเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ Naanong จะใช้แทนเจลาตินจ้า แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาล Naanong ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะจ๊ะ ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาละลายผงวุ้นก่อนเลยนะคะ วุ้นเนี่ยเราต้องละลายก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะละลายตัวยาก Naanong ใช้องุ่นแค่นี้ Naanong ก็จะใช้ประมาณ1ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็ละลายน้ำไว้เลยจ้า ให้เขาอืดตัวนะคะ ละลายผงวุ้นไว้เลยจ้ะ องุ่นนะน้องใช้แค่นี้นะคะ ประมาณแค่นี้เกือบเกือบโลค่ะ ประมาณ9ขีดนะ ทิ้งไว้ค่ะ นี่เราก็มา จัดการกับองุ่นเราก่อนเลยนะ พอเราได้องุ่นมาแล้วนี่นะคะ เราก็มาเด็ดเม็ดเลยค่ะ น้องๆได้องุ่นไข่ปลามาค่ะ องุ่นไร้เมล็ดนะคะ ไข่ปลา เราก็มาจัดการเลยกับองุ่นของเราก่อนเลย นะคะ นี่เราก็มาเด็ดค่ะ นะคะ เด็ดออกก่อนนะ จะเป็นองุ่นแบบมีเมล็ดก็ได้นะคะ ไอ้อย่างนั้นน่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ เราก็เอามาผ่าก่อน นะคะ เอามาผ่าแล้วก็แกะเม็ดออกก่อนนะจ๊ะ แต่อันนี้เป็นองุ่นไข่ปลาค่ะ เราไม่ต้องแกะเม็ดก็ได้นะ เออไม่ใช่ <laughs> Naanong พูดอะไรเนี่ย คือองุ่นไข่ปลาน่ะ เขาไม่มีเม็ดอยู่แล้ว เอ๊ะ Naanong นี่ วัยสวนะคะ ชักจะเลอะเทอะ ตอนนี้ Naanong ก็เด็ดองุ่นของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราเด็ดองุ่นเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอานำองุ่นของเรานะคะ มาแช่ด้วยน้ำเกลือค่ะ นี่นะคะ ตักเกลือปลายช้อนนะคะ ใส่ลงไปในน้ำสะอาด ละลายให้เข้ากันนะคะ เพื่อทำความสะอาดองุ่นนะคะ เราก็เอาองุ่นลงไปแช่เลย เมื่อกี้น้องๆลืมบอกนะคะ มีมะนาวด้วยนะคะ เราต้องใส่มะนาวด้วยนะ เอาแช่ไว้ค่ะ ไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ถ้ามีลูกเสียๆนะคะ อันนี้ลอดหูลอดตานะ เราก็เก็บออกด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราแช่องุ่นไว้สักครู่หนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ น้องแช่ไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ 5 นาทีก็ได้ค่ะ 5 นาทีถึง 10 นาที เราก็นำองุ่นขึ้นจากน้ำเกลือนะคะ แล้วเราก็มาล้างผ่านน้ำนะคะ ล้างผ่านน้ำไว้ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำเลยค่ะนะคะ เมื่อองุ่นของเราสะเด็ดน้ำดีแล้วนะจ๊ะ เราก็มาตั้งเตากันเลยจ้า จากนั้นนะคะ เราก็เอาองุ่นของเรานะคะ ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยน้ำสะอาดสักเล็กน้อยนะคะ เราจะยังไม่ใส่น้ำตาลนะคะ โอ้ขอโทษทีค่ะ ตอนที่น้องเด็ดน้องไม่ได้ใส่แว่น <laughs> พอใส่แว่นก็เลยเห็นนะคะ แล้วน้องก็จะใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้องุ่นเขาติดก้นหม้อ จะยังไม่ใส่น้ำตาลตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะไปรัดองุ่นทำให้องุ่นไอเละยากขึ้นนะคะ เราก็จะใส่แบบนี้ค่ะ เคี่ยวเข้าไปนะ ไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ กลางค่อนไปทางอ่อน ที่น้องไม่ใส่น้ำเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีน้ำออกมาอีกนะคะ คนๆนะคะ ค่อยๆคนไปแบบนี้ค่ะ ที่เราเคี่ยวเข้าไปนี่นะคะ เราก็สามารถที่จะกดๆบี้ๆนะคะ ช่วยเขาได้นะคะ หรือถ้าใครอยากย่นระยะเวลานะคะนำไปปั่นเลยก็ได้ค่ะ ปั่นพอหยาบๆนะคะ แล้วก็เอามาเคี่ยว ตอนนี้แยมของน้องๆนะคะ ก็เริ่มเปื่อยยุ่ยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มลดเป็นไฟอ่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำเขาเริ่มงวดแล้วนะ เดี๋ยวจะติดก้นหม้อจ้ะ เดี๋ยวจะไหม้ แล้วเราก็พยายามคนอย่าหยุดมือนะ ตอนนี้น้องเคี่ยวมาสักระยะนะคะ นี่ก็เริ่มเปื่อยยุ่ยละ แต่เขายังเป็นชิ้นอยู่นะ น้องอยากให้เขาเปื่อยยุ่ยกว่านี้นะน้องก็จะเติมน้ำไปอีกหน่อยจ้ะ น้ำนี่เติมได้นะคะ เอาตามความชอบเลย ถ้าเราชอบแบบเป็นเนื้อๆนะคะ ไม่ให้เปื่อยมากเนี่ย เราก็เอาตามความพอใจค่ะ แต่ถ้าอยากให้เราอยากให้เขาละเอียดละเอียดไปเปื่อยเนี่ย เราก็เคี่ยวเข้าไปต่อค่ะ เราก็เติมน้ำเข้าไปใหม่นะคะ เอาละจ้านะน้องก็เคี่ยวมาจนเปื่อยขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวน้องจะใส่น้ำตาลเลย การใส่น้ำตาลเนี่ยก็เอาความหวานตามชอบนะ วันนี้องุ่นของน้องก็จะออกรสเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ น้องก็จะใส่ไปแค่3ช้อนก่อน เดี๋ยวเรามาชิมรสกันก่อนนะคะ แล้วแต่ความชอบความพอใจเลยค่ะ แล้วก็ตัดเกลือ เกลือนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่นิดหน่อยนี่น้องใส่นิดเดียวเองนะ ตัดเกลือนี่เพื่อให้ออกรสชาติค่ะ อาหารทุกอย่างนะคะ ถ้าเราไม่ตัดเกลือเนี่ยรสชาติจะไม่ออกนะคะ น้องก็จะใส่ไปเล็กน้อยก่อน เดี๋ยวเราค่อยชิมเอานะคะ ความหวานแล้วแต่ความชอบค่ะ หวานมากก็ใส่มากนะคะ แต่น้องชอบออกให้หวานปลาแรมปลาแรมแล้วก็มีรสชาติของผลไม้อยู่ แล้วน้องก็จะใส่ผงวุ้นที่เราละลายน้ำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่เคี่ยวไปพร้อมกันตอนนี้ได้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไป เพราะตอนนี้เขาเริ่มงวดแล้ว ถ้าหากว่าเราใช้ไฟแรงเนี่ย เดี๋ยวเราจะคนไม่ทันนะคะ ก็จะไหม้ นี่เดี๋ยวน้องขอชิมรสชาติหน่อยนะ หวานพอใจหรือยัง เดี๋ยวน้องขอเติมอีกสักนิดนึงค่ะ แล้วก็เติมเกลือนิดนึงนะคะ นิดนึง เติมเกลือเพิ่มนิดนึง นี่เราก็เคี่ยวต่อไปเลยนะคะ จนกว่าเขาจะเหนียวจนเป็นที่เราพอใจอะจ้ะ ความเหนียวความข้นเนี่ยเอาตามความพอใจนะคะ เอาละจ้ะ ตอนนี้แยมองุ่นของน้าน้องอะนะ ก็เหนียวข้นเป็นที่พอใจของน้าน้องละ เพราะว่าน้าน้องใส่ผงวุ้นนะคะ ถ้า ใครที่ไม่ได้ใส่ผงวุ้นเนี่ย เราก็เคี่ยวให้เหนียวเพิ่มกว่านี้อีกหน่อยก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยเดี๋ยวพอมันเย็นแล้วเนี่ยเขาก็จะเซ็ตตัวอีก ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยน้องก็จะบีบมะนาวลงไปจ้ะ การที่เราใส่มะนาวนี่นะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของการที่ทำให้ ของเราไม่ตกผลึกนะคะ ความหวานไม่ตกผลึกไม่เป็นเกล็ดน้ำตาล ที่โบราณเขาเรียกว่าตกทรายอะค่ะ หลังจากที่เราใส่มะนาวแล้วเนี่ยก็คนต่ออีกสักหน่อยนึง แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอแยมองุ่นของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการมาบรรจุใส่ขวดหรือภาชนะที่เราได้ทำการฆ่าเชื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถหาดูได้นะคะ การฆ่าเชื้อทำพาสเจอไรส์ น้องๆจะแปะลิงก์ไปที่ด้านล่างของคลิปนี้นะคะ อยู่ในแยมสับปะรดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำแยมของเรานะคะ มาบรรจุ ภาชนะที่เราได้ทำการฆ่าเชื้อไว้นะคะ เราจะบรรจุในขณะที่ยังร้อนๆนะคะ ก็ตักใส่เลยค่ะ เราจะไม่เอาผ้าหรือเอาอะไรไปเช็ดด้านในของขวดนะคะ หลังจากที่เราฆ่าเชื้อแล้ว แล้วความหวานความอะไรนี่นะคะ เอาตามความชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากๆเนี่ยก็สามารถใส่น้ำตาลมากกว่าของน้องๆได้นะ เอาเลยค่ะ น้องๆก็จะให้เขาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเขาเปื้อนอย่างเงี้ยเราก็เช็ดขอบขวดสักหน่อยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ ขอบขวดสักนิดนึง ไม่ต้องใส่ให้ล้นถึงปากขวดมากนะคะ ให้เขาเหลือพื้นที่นิดนึงนะคะ ทำความสะอาดปากขวดก่อนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาเลย หลังจากที่เราปิดฝาแล้วนี่นะคะ เราก็คว่ำขวดเลยค่ะ เพื่อเป็นการทำสุญญากาศ ทีนี้วิธีการเก็บรักษานะคะ หลังจากที่แยมเย็นตัวลงแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เอาไปเข้าตู้เย็นนะจ๊ะ ถ้าเรายังไม่เปิดใช้งานเนี่ย สามารถเก็บไว้ได้นานหลายเดือนเชียวละค่ะ รายละเอียดแล้วก็อัตราส่วนที่น้องใช้ในการทำแยมองุ่นในวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถไปดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ น้องๆก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้น้องลองทำด้วยนะคะ วันนี้น้องๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย